สวัสดีครับคุณผู้ชมมาแล้วนะครับกับข่าวความน่ารักของน้องแอ้มกับสองงานล่าสุดที่ผ่านมานะครับรายงานโดย NSP หนึ่งเก้าแปด หลังจากที่น้องแอ้มชลธิชาเสร็จจากงานใหญ่สองงานงานแรกก็จะเป็นงานกฐิน ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้เผยภาพความน่ารักและคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้ได้ร่วมถ่ายรูปสวยๆมาฝาก FC แฟนคลับกับศิลปินดังหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือครูผู้ให้ครูสลาคุณวุฒินะครับ เป็นงานบุญใหญ่อีกงานที่อาจารย์จินนี่ภูไทยรวมเอาศิลปินหลายท่านมาร่วมทำบุญใหญ่ในครั้งนี้และจบลงด้วยความประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับ และต่อมานะครับน้องแอ้มยังได้มาต่ออีกงานในวันที่ห้าพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกในงานบุญกฐินที่วัดบ้านคันสูงนะครับและเป็นงานใหญ่อีกงานที่ได้ร่วมบุญกับ FC แฟนคลับมอบปัจจัยบุญสมทบในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับ และยังได้ชมคอนเสิร์ตจากน้องแอ้มอีกด้วยนะครับ แม้อากาศจะร้อนแต่ก็สู้เต็มที่ และด้วยแรงพลังและแรงบุญร่วมด้วยช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยจึงได้เป็นบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับและน้องแอ้มและญาติผู้ใหญ่หลายท่านและ FC แฟนคลับก็คือส่วนสำคัญทำให้บุญใหญ่ในครั้งนี้สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีนะครับขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านเจริญก้าวหน้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทุกคนด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารล่าสุด ในงานบุญใหญ่สองงานที่ผ่านมาที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะครับหากไม่อยากพลาดข่าวที่สดตรงทุกวันติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆสวัสดีครับ